เคยเจอกันมาก่อน มุมแดงนี่คือเพชรเวียงพิงค์เพชรเหรียญทอง น้ำเงินนี่คือ พฤหัสเล็กพิโลไฟต์คลับ โอ้ นี่ ขวาเพชรเวียงพิงค์ นี่ ถือว่าคนละดอกคนละทีครับ พฤหัสเล็กนี่มีเหลี่ยม โอ้นี้อย่ากระพริบตาเลยครับ อย่าลุกอย่ารวม ดูที่ว่าใครสร้างจังหวะได้ดีกว่ากันเลยครับโอ้ วันนี้ทีมงานเพชรเหรียญทองจากลีลำพูน โอ้มากันครบทีมครบเซตเลยนะครับ น้ำเงินนี่ ทีมงานของนิรมนไฟขับเลยครับ นี่เพชรปันตา นี่นักมวยดัง พี่เลี้ยงประจำมุมน้ำเงิน เอาเลยครับเรียกได้เลยว่าเราได้ดูของดีเลยนะครับวันนี้ นี่คือผลงานการประกบของโปรโมเตอร์เพชรป่าซางนะครับ ชกมวยสนุก ชกแล้วไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดู ถูกใจท่านผู้ชมนักท่องเที่ยว เราเน้นมวยคุณภาพแบบนี้ครับ นี่คือแฟนแท็กไทยเชียงใหม่ เล็ก
กล้องกู
ที่เราบนปากกลับ
ได้ถ่ายมาได้ถ่ายแต่แกเมาเชียร์คิงคิงมาเสียความมั่นใจเกินอ่ะ
รับโทษ
ลูกดึกแล้ว กลับบ้านไปไวดึกแล้วลูก อัดเลย
ต้องขอขอบคุณเลยครับพี่เลี้ยงทั้งมุมแดงมุมน้ำเงิน
แต่คิงเก่งมากสุดยอดเก่งคิงเยอะมากวันเนี้ย
แต่วันนี้การให้น้ำไม่หยดลงพื้นสนามมวยเลยนะครับ นี่แหละครับการให้น้ำขอให้อยู่ภายในกระถาง ถ้ามันหยดหรือมันกระเซ็น ออกพื้นสนามมวยจะทำให้นักมวยได้ลื่นนะครับแต่วันนี้ขอชมเชยนะครับพี่เลี้ยงทั้งสองมุม ให้น้ำน้อยๆยกนี้ยกสองเลยครับบนเวทีครับ มุมแดงเพชรเวียงพิงเพชรเหรียญทอง น้ำเงินพฤหัสเล็กพิโลมนไฟครับ ถีบขวาของเพชรเวียงพิง สกัดการบุกของพฤหัสเล็ก โอ้อาวุธต่างคนต่างไม่ยอมเลยครับ แข้งขวา เพชรเวียงพิง มวยคู่นี้มวยขวาเจอขวาเลยครับ โอ้ยขวาลูกนี้พฤหัสเล็ก อัดเข้าที่บริเวณลำตัวของเพชรเวียงพิง โอ้ยคู่นี้
Fight number 5 for tonight, beginning of rounds 3. Vietnam the Thai boxing เพชรเวียงพิง against พฤหัสเล็ก
ยกสามเลยครับ มุมแดงนี่ เรียกได้เลยว่าถือว่าเป็นรุ่นพี่นะครับ ผ่านมวยมามากกว่า พื้นเพก็เป็นนักชกจาก อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ โอ้ย โอ้เตะขวาลูกนี้เพชรเวียงพิงแต่ว่า โดนจับเท เสียหลักล้มไปลุกขึ้นมาใหม่ โอ้ ลูกนี้ เรียกได้เลยว่าเป็นการชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะ โอ้เรียกได้เลยว่ามุมน้ำเงินนี่เหลี่ยมจัดจ้านเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่งานง่ายของเพชรเวียงพิงค์แล้วนะครับ จะหลุดจะหลวมไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยต่อยกัน5 ยก อยู่ที่ว่าใครจะหมดใครจะยุบครับ มุมแดงนี่สดเลยครับแต่ว่าน้ำเงินนี่เก๋าเลย
On top end of round 3, stop this fight from Max to compete against Mansa from Thailand for the champion Blueberry. On top in ring, we have 8 round 4 on our remains fight for tonight. Pet Liang Ping against Parihat Lek.
เอาแล้วเลยครับ เพชรเวียงพิงค์ใช้ความสด บทความเก่า ของพฤหัสเล็ก คู่นี้ภาษามวยอย่างที่เรียนได้พูดบ่อยๆนะครับสดบทเก่าเลยครับ โอ้แม่จังหวะสุดท้าย พฤหัสเล็กนี่มีเหลี่ยม วันนี้พิสูจน์ พละกำลังของ มุมน้ำเงินนะครับ ว่าหมดหรือไม่หมด แต่ถ้าน้ำเงินไม่หมดแล้วก็สนุกนะฮะวันนี้ โอ้ย เอาแล้วเลยครับอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ อาจจะมีช็อตเด็ดๆให้ได้เห็นไหมครับ แข้งขวา เฮ้ย โอ้โห มวยคู่นี้ แค่คู่นี้คู่เดียวนี่ เรียกได้เลยว่า ตะลึงกันทั้งสนามแล้วนะครับ
ที่สี่นะแกมาที่สนามกันดีนะพิมพ์ Different style, fighting back on nose cap to attack. Fighting in the blue corner from Gold area very well, but I think that was an equal round of it in the lot of good actions for both fighters. Marian in the blue corner. Until now we have a good match up in the ring and still one more round to come on close match two. Let's see, final round. Round 5. Of the end of round 5, ladies and gentlemen. Yes, it was a close match. Was a good match up in the ring, a lot of power by both fighters. Let's see how the referee saw, what the referee saw the match. Second decision, the third one. Ladies and gentlemen, the winner is fighter in the blue corner. Marian Hiroboon Fight Club won again.